สวัสดีค่ะทุกคน L U C E N E L U C E N E ลูเซเน่โตโมชิมาสุวะ ทุกคนชอบโปเกมอนกันปะเนี่ย เตรียมของสุดพิเศษไว้ให้สำหรับทุกคนที่ชอบโปเกมอน เอาล่ะก่อนอื่นเดี๋ยวขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกัน Who is that Polygon? ลูเซเน่ เห็นกันไหม เห็นกันเปล่า เห็นกันเปล่าพี่เบ้า ตอนนี้เป็นพิกเซลละเอียดเลย ช่วยทำให้เน่กลับคืนสู่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หน่อยดิ เอาละเริ่มแล้วพึบ ชัดขึ้นยัง ว้า จงชัดขึ้นอีก ได้เลย นี่ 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 นี่แบบว่าเน่รู้สึกได้ถึงพลัง เน่รู้สึกได้ถึงพลังเน่รู้สึกได้ถึงพลังเน่รู้สึกได้ถึงพลัง ถึงพลัง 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 เออ ลังแปง ลังเป็นไง กลับมาแบบโอเคแล้วทุกคน อืมคาวาอิเดโช สวัสดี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 มา เรามาซูมให้เห็นชัดๆทีละส่วนเลยดีกว่า ทุกคนเห็นรองเท้าเปล่า ดูรองเท้าที่แบบว่ากึ่งเลื่อมทองโอ้ รองเท้านี่ใส่ยังไงคะ คืองี้ทุกคนมันจะเป็นเชือก จะเป็นเชือกแบบว่าร้อยลอยขึ้นมาเฉยๆแหละ แต่เอาจริงๆก็คือใส่ยากมาก คืองี้ทุกคน การที่ได้ใส่ชุดนี้เนี่ย เนี่ยใส่เป็นวันเลย แล้วทีนี้เนี่ยก็ใส่ใส่ใส่ <laughs> ใส่ใส่ชุดเวทมนต์ของเน่ทับขึ้นทับลงไปอีกทีนึง นี่ดูข้อมือ ข้อมือสุดน่ารัก ฮะ ฮะ หัว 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 ว้า กลับมาแล้ว เนี่ยทุกคนเห็นข้างๆปะข้างๆเนี่ยเป็นทะเลแหวก ทะเลแหวก เห็น glitter ปะนั่นแหละ glitter เวทมนต์ของเน่เองกะหล่ำปีเหรอ ใช่กะหล่ำปีสองอันบนหัวนี่ไง ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าช่วงต่อไปเราจะทำอะไรกัน ช่วง เกมตอบคำถาม ถ้าสนแล้วปะเล่นโปเกมอนกันอีกทีหนึ่ง <laughs> Let's go Pokemon Quiz ปิ้ว Is that Polygon? หรือเซเน่ฮันแน่ ช่วง คำถามแสนสนุกปุ๊บคำถามมีคาถาที่เน่รู้แต่ร่ายไม่ได้อยู่ด้วย ถ้าเรื่องคาถาที่เน่รู้แต่ว่าร่ายไม่ได้มันคาถาอะไรนะ มันคือคาถาอะไรนะ ใช่ มี ซึ่งมันเป็นคาถาที่เอาไว้เปิดมิติกระจก มันเป็นคาถาซ่อมแซมด้วยการย้อนเวลาทุกคน เน่ว่าเน่พอรู้วีรกรรมตัวเองแล้วแหละว่าเน่ดันเป็นไล่เวทอะไรเข้า เน่ว่าเน่จะต้องทำอะไรบางอย่างกับสิ่งนี้จนเน่บึ้มมาแน่เลยอะเน่มีเวทที่ตัวเองรู้แต่ว่าเน่เสกไม่ได้เยอะ เพราะว่าอันหนึ่งก็คือใดๆก็ตามบนโลกใบนี้มันล้วนมีกฎใช่ไหม และทีเนี้ยมันจะมีแบบว่าเหมือนพวกสายสืบพวกตำรวจเวทมนต์อะไรเงี้ย ซึ่งถ้าสมมติว่าเราแหกกฎพวกนั้นแล้วเราก็ไม่น่ารอดนะคะ ชีวิตคุณไม่น่าได้อยู่ดี ข้อต่อไปปัดจึ๊ก น้องชายของเน่ใช้เวทมนต์เป็น เน่มีน้องชายเหรอ คืองี้ทุกคนขอเกริ่นนำใหม่อีกครั้งหนึ่ง เน่มีน้องชายที่เป็นน้องชายบุญธรรม กรุณาย้อนกลับไปดูในวิดีโอของเน่ แล้วมันจะเป็นวิดีโอแรกๆเลย เขียนว่า teaser Lucene Polygon จะเห็นว่าเน่เนี่ยตกลงมาจากสักที่ไหนที่หนึ่ง ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมามากมาย แล้วก็ลงมาตุ้มอยู่บนโลก เน่มาตัวเปล่ามาก ไม่มีอะไรเลยติดตัวทั้งนั้น ก็คือแบบว่ามีแต่ตัวและหัวใจและเสื้อผ้า กับหูไม่ไหม้ แล้วทีนี้พอเน่มาที่โลกแล้วเนี่ยเน่ก็ไม่มีที่ไปทุกคนตังก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี พอมันมีคู่คุณพ่อและคุณแม่คนหนึ่งได้มาเจอเน่เขาก็เลยแบบว่าให้เน่ไปอยู่ด้วย เน่ก็เลยตอบแทนพวกเขาด้วยการสอนเวทมนต์ให้น้องชายคนนั้นคำตอบก็คือปึ๊บไม่ใช่นะคะ น้องชายเน่ใช้เวทไม่เป็น เพราะว่าเน่ก็พยายามสอนอยู่ไอ้เจ้าตัวเล็กตัวเนี้ยเขาสอนยากมากทุกคน ยังใช้ไม่เป็นนะคะ ถึงแม้ว่าจะสามารถแบบว่าแสดงอภินิหารใดๆก็ตามที่มนุษย์ธรรมดาไม่สามารถทำได้ก็ตาม แต่ว่ามันค่อนข้างจะตรงข้ามกับสิ่งที่เน่พยายามจะสื่อให้เขาใช้ไม่ได้ Who is that Polygon? หนูเซเน่ว้าเอ้ยทุกคนเห็นร้านเห็นร้านข้างหลังนั้นปะร้านนั้นแหละทุกคน มันคือร้านซีฟรุตซีฟรุตไม่ใช่ซีฟู้ดนะทุกคนต้องออกเสียงให้ถูกร้านนี้เป็นร้านซีฟรุตเพราะว่าเขาขายทั้งอาหารทะเลและผลไม้ทุกคน เดี๋ยวเน่มา เดี๋ยวเน่ไปหยิบเมนูแป๊บนึงนะ ปิ้ว เน่มาแล้ว เมนูร้านอาหารซีฟรุตเอ๊ะ มีอะไรเกี่ยวกับสโลแกนร้านเหรอคะ สโลแกนร้านเขาทำไมเหรอคะ <laughs> เจ้าของร้านเขาอยู่หลังร้านเนี่ยเขาบอกเขาแบบว่ามาแบบกล้ามโตมาก แต่เขาบอกว่าเจอได้ตลอดนะ เขาบอกว่าเจอได้เจอได้ เอาล่ะทุกคน เน่มีเกมเล็กๆไหมทุกคนเล่น ทุกคนอยากเล่นเกมปะอยากเล่นเกมปะอยากเล่นเกมปะอยากตีแมงโตไหมอยากตีแมงโตไหมเดี๋ยวเน่จะตีแมงโต <laughs> แตงโม <laughs> อึ๊บเบ่งแมงโตออกมาแล้ว แล้วก็อึ๊บมีไม้โผล่มาอีกหนึ่งและกฎการตีแมงโตครั้งนี้ก็คือแต่แดนเห็นไม้ข้างบนไหมคะทุกคน ตามนั้นนะคะเดี๋ยวเน่จะปิดตาก่อนแป๊บหนึ่ง ปิดตาตีแมงโต ช่วยเน่ตีแมงโตหน่อยทุกคน เน่มองอะไรไม่เห็น ใช่มาตีแมงโตที่อยู่ข้างล่างเนี่ยแมงโตแมงโต แมงโตตรงนี้ คุณคุมะบอกว่าไปทางซ้ายซ้ายและเขาบอกให้ไปทางขวา คุณครูโรบอกให้ไปข้างบนข้างบนหลุดเฟรมหลุดเฟรมคุณกละเขาบอกให้ลงด้านล่างเขาบอกให้ลงด้านล่างล่างแล้วเขาบอกให้ไปทางขวาได้เลยเขาบอกให้ลงด้านล่างเนี่ยว่าล่างนี้มันแปลกๆเขาบอกว่าไปทางซ้าย เอ๊ะ มี impostor เขาบอกให้ไปข้างบนข้างบน อ่ะฮะข้างบนเขาบอกให้ไปทางขวา ใกล้ยังใกล้ยังเน่สัมผัสได้ถึงกลิ่นแตงโมเขาบอกให้ไปข้างบนไปทางขวาเขาบอกให้ไปข้างบนเขาบอกให้ไปทางขวา เขาบอกให้ไปทางขวาเขาบอกให้ไปข้างบนถึงมะม่วงเหรอแต่เน่จะตีแมงโตอ่ะทุกคนตีเจ้าของร้านไม่ได้เขาคือคุณบัวเคม เขาบอกให้ลงด้านล่าง ด้านล่างแล้ว เขาบอกให้ไปข้างบน ทุกคนเอายังไงเนี่ยเขาบอกให้ลงด้านล่าง ยังไงทุกคนตีเลยเปล่าตีเลยเปล่าตีแล้วนะเอานะเฮ้ยได้แล้วแมงโตแตกแล้วป้าแกะแกะแตงโมแกะแมงโตกินงาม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 แจกแตงโมแจกแตงโมแจกแจกแจกป้อนหนอป้อนได้ได้ได้ป้อนห้าม ห้ามกินกินกินงำอุ้ยหายหมดเลยนี่คุณยัดเข้าไปได้ไงทั้งลูกอ่ะคุณยัดแตงโมทั้งลูกเข้าปาก <laughs> อร่อยมากค่ะทุกคนไม้อร่อยมาก <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Membership ของ Lucene มีทั้งหมดสามระดับแต่ละระดับจะมีของพิเศษมาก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 เป็นของตัวเองเลยนะคะและก็ถ้ายิ่งระดับสูงขึ้นก็จะได้รับของที่ดียิ่งขึ้นไปอีกมาสนับสนุนกันเยอะๆนะ